ขอที่ท่านเหนือฟ้า จงโชคดีสาม สองไป สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบ
โอ้มาแห้งดีครับ
ไหลบ่ อาเบรก คือต่ำแท้
รุนแรงนะครับหามจากหามกดไปเลยไพ่ดำเก่าประจำการ
ยังบ่บ่ไป
ทางด้าน บางฟ้า
เออไปควันลงมาหน่อยเดียว
ก็ถือว่าการเบรกการขวางขวางตัวได้นะครับแต่เป็นบั้งไฟลำดาบนะครับเบิ่งกันไป
เห็นเป็นหูติดตัวใหญ่ๆจะกับเบิ่งกันไปนะครับเบิ่งกันไป
ครับเบิ่งกันไปก่อนพอเลขพอสูงนะครับ
อ่าความเบาก็มีอยู่เด้อ
เบรกได้ขวางได้เบาได้รุ่นระดับครับ ยังพอบอกกับเลขสิบวินะครับ
โอ้ยคืน
ตำแหน่งเป็นป่าพื้นเดียวนะครับตำแหน่งเป็นป่าพื้นเดียว ยังบ่มีจุดกระทบ พี่น้องก็เบิ่งกันไปรุ่นกันไป เป็นหูที่ที่เว้าดูแล้วพอบังไฟมาลงทางไฟมื่อนี้
ครับ
พี่น้องเบิ่งพุ่มขาลายบางนะครับหางบังไฟที่อยู่มังหัน
ครับก็ถือว่ายังพ่อพ่อได้รุ่นอยู่นะครับ
ยังยังได้รุ่นอยู่เด้อ
ยังบ่สรุปนะครับร้อยกับสิบคะแนนผ่านไปครับตอนนี้
เบิ่งกันไป
อีกสองร้อยไหวบ่นะครับ
เบิ่งกันไปครับเบิ่งกันไป เอาความเบามีนะครับองศาเท่านั้นนะครับเบิ่งที่องศา
รุ่นละดับรุ่นองศา เบาได้
เป็น ขาว ขาวบางเพื่อนเดียวเลยนะครับ เบิ่งว่าก้อนไงเนี่ยมันสิไหลมาทันบ่นี่
บ่ยังดอกดอกพูดยางออกไปหลังฐานได้บ่ล่ะ ยางไปพูดหลังฐานพุ่นไหมโอ้ทั้งถนนพุ่นได้บ่
ไปโยนคอยเคลื่อนลดระดับเบาเบา
อ่ะยางไปทางพุ่นเบิ่งให้มันปิวไปพุ่น
บังต่อไปกอยค่ำนะครับสีไห
เดี๋ยวมันมีช่องจักหน่อย
พี่น้องเบิ่งขาวหนาหนาไว้นะครับ ขาวหนาหนาก้อนที่เป็นแก้งๆก็มูนะครับ หางจะเบียดลงมามองหัน
โอ้นั่นเด้
มาก็มาแล้วนะครับมองแก้งๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับกำลังได้ร้อยเจ็ดสิบนะครับ
เบิ่งกันไป
ในเมฆ
ความเบานี้นะครับองศาจะพอหรือไม่ต้องติดตาม พี่น้องเบื้องดำเป็นทุยๆนะครับดำเป็นทุยๆใหญ่ๆแต่ที่ไม่มองแกงหางบางแกงมองแกงลงมาทางด้านซ้าย
อยู่ในเมฆครับอยู่ซื้อปลายไม้พอดี
เดี๋ยวลงบ่
ผ่านลงมาโอ้ยเบิดเมี่ยงมันละเนาะ
ลงเลยบ่ทิศ
ครับอยู่ใน
เออ
อืมกันมันลงกะกำลังเอาปลายหางบาดปลายหาง
ว่าแล้วเพียท่าปลายหางแย่ลงมาตรง
โอ้หางแง่
อืม
ๆโอ้ยนอนลงมาหันมันเป็นหาง
เบิดรุ่นเลยบาทนี่
โอ้ยไม่มีลุ้นเลยเชิญรับประทานเลย
พลาดแล้วนะครับตามมาเอาปลายหาง้แง่เลย
โอ จะได้เลยนะครับ
อาสิลง
จะได้ก็นำไป
ยังอยู่สูงอยู่เด้อที่ตอนที่มันนอนมันเสียบกันนะครับ
จะได้ก็นำไปเอา
อ่าโมเมนธรรมดา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตามลงมา เพิ่ม สองร้อยสาม
สองร้อยสามสิบคะแนน
สองร้อยสามสิบ เหนือฟ้า
โอ้ยนอนลงมาหาได้
เหนือฟ้านะครับ